เรามาทำแฮมเบอร์เกอร์กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการห่อแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ของเราชิ้นใหญ่มากๆนะคะ เราพับด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็หักลงค่ะ แล้วก็ติดด้วยสกอตเทปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็บีบมายองเนสด้านล่างค่ะ ใส่หมูใส่ไก่ของเราลงไปนะคะ แล้วก็แต่งด้วยชีสแล้วก็ผักที่เราชอบนะคะ แล้วก็ปิดค่ะ แล้วก็นำมาห่อแบบนี้นะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ คือกินชิ้นหนึ่งก็คืออิ่มเลยนะคะ ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ของเราค่ะ ก็ติดด้วยสกอตเทปนะคะ แล้วก็จัดจานค่ะ อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะ สูตรของเรานะคะ เด็ดอยู่ก็คือที่น้ำซอสนะคะ ที่เราปรุงขึ้นมาเองนะคะ รสชาติคืออร่อยสุดๆค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจคลาสนี้นะคะ สามารถสมัครได้เลยค่ะ